สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับผม ทางชั้นเรียนก็พบกันทุกวันนะครับเวลา 18 นาฬิกาส่วนทางช่อง YouTube เจอกันทุกวันตอนเช้านะครับก่อนไปทำงานหรือใครที่กำลังไปถึงที่ทำงานแล้วบางคนไปเช้าเนาะก็เจอกันทุกวันเวลา 7 นาฬิกานะครับมาชมรีวิวเกี่ยวกับตัวเลขในมุมมองของครูเอกเลขพยากรณ์กันนะครับผม วันนี้ Exclusive เป็นเลขกลุ่มที่ลูกศิษย์คนโปรดนะครับขอเข้ามาแล้วเป็นเลขที่ผมว่าต้องตาโดนใจหลายๆคนนะครับ แต่อันนี้คุยก็กล่าวก่อนนะว่า มีการทักทายเข้ามาในทาง ทั้ง YouTube ทั้งเพจทั้ง อะไรพวกเนี้ยทั้ง LINE บอกว่าครูเอกน่าจะทำเลขที่เป็นที่นิยมมันจะได้มียอดวิวเยอะๆแต่ด้วยความว่าสไตล์ครูเอกจะเป็นคนที่ใครขออะไรก็พูดหมด ลูกศิษย์ขอเลขอะไรก็ตามที่อยากสนใจพูดหมดหรือลูกเพจ คนที่ follow ใน YouTube ก็อยากขออะไรคือ เท่าเทียมอ่ะ <laughs> ใครขออะไรก็จะมีความไม่เท่าเทียมก็ตรงที่แบบรีวิวให้ลูกศิษย์ก่อนนี่นะครับ ใครขออะไรคือพูดหมดผมไม่เน้นว่าจะต้องเอาเฉพาะเลขที่มันน่าสนใจหรือคนที่เป็นที่พูดกันแต่พอดีว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ลูกศิษย์เขาขอมาแล้วเขากำลังจะใช้ นะครับแนวทางจะเป็นยังไงหลายคนมองว่าเฮ้ยมันอ่อนไปไหมมัน นู่นนี่นั่นไหม คือจะอธิบายให้ฟังอย่างคร่าวๆเลยว่าเลขในแนวเลขเบอร์มงคลเนี่ย มันมีมุมมองที่ก็ไม่ได้ต่างจากทุกเลขแหละแต่ว่าเนื่องจากว่า มันมีการปูพื้นมา พลังอำนาจหรืออะไรต่างๆนานามันดูเหมือน มันโดนอวยอ่ะนึกออกใช่ไหมเพราะมันโดนอวยแล้วมันจะพลังมันจะเยอะกว่าเลขอื่นไหมในมุมมองคุณเองนะ ผมว่าพลังมันอยู่ที่คนด้วยแหละ ไอ้เส้นทางอยู่ที่เลข เราชอบเส้นทางนี้ไหมนั่นแหละคือคำตอบครับเพราะนั้นไม่ต้องไปกลัวว่าเลขคุณจะเป็นแบบนี้หรือไม่จะเป็นแบบนี้หรือว่าเฮ้ยจะต้องให้ครูเอกรีวิวเฉพาะเลขนั้นผมว่า มันดูไม่สมเหตุสมผล ผมเองต้องใช้ไม่รู้เป็นคนที่ชอบรู้สึกว่าถ้าเลขนี้เป็นยังไงเรามองแบบนี้ดีกว่าแต่จะไม่ดันจนแบบให้มันดูเวอร์ซึ่งวันเนี้ย เลขเนี้ยมันเป็นเลขที่ถ้าถามว่าในวงการเบอร์ ในตลาดเบอร์เนี่ยแพงไหม ถ้าอยู่ท้ายยิ่งอยู่ท้ายนะยิ่งแพง ยิ่งแพงเพราะว่ามันเป็นเลขที่เลขคู่แต่ละคู่ที่มันเรียงกันในเนี้ยมันเป็นเลขคู่ที่ดูดีหมดเลยดูในเชิงเขาเรียกว่ามันก็มีการแบ่งสีใช่ไหมสีเขียวเขียวก็คือแบบดีหมดอะไรเงี้ยสีเขียวสีเหลืองสีแดงอะไรพวกเนี้ยสีบางทีก็เป็นสีฟ้า บางทีก็สีแดงคือห้ามใช้อะไรเงี้ย คือเนี่ยเป็นสีเขียวเลยอาจจะมีสีเหลืองสีฟ้าบ้างอะไรเงี้ย ก็คือ24และ15เนี่ย เป็นเลขที่เป็นที่นิยมมากๆแล้วก็41ตรงกลางเนี่ย ก็เป็นเลขระดับกลางๆแต่ก็ไม่ได้เสียหายถือค่อนไปทางดีด้วยนะค่อนไปทางที่เขาก็อวยอยู่นะครับมาดูกันว่าถ้าเกิดว่ามันแยกกันเนี่ยนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่ามันมารวมกันเนี่ยมันจะมีความหมายประมาณไหนแล้วมันจะดู สุดโต่งหรือเปล่าอะไรยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่ะพูดถึงที่มาที่ไปก่อนเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่าเลขนี้เลขกลุ่มนี้นะครับ2415เนี่ยประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่ด้วยกันที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับก็มี2442 4114แล้วก็1551นะครับซึ่งทั้ง3คู่นี้ครูทำรีวิวเลขคู่ไปแล้วใครอยากจะชม เลขคู่เพื่อประกอบการตัดสินใจก็สามารถกลับไปชมย้อนหลังได้นะครับ2ก็คือสามารถแบ่งเป็นเลขกลุ่ม3ตัวได้เช่นเดียวกันนะครับก็คือ241142แล้วก็415514ทั้ง2กลุ่มเลข3ตัวก็ทำไปแล้วนะครับการรีวิวเลข2ตัวเลข3ตัวกับเลข2ตัวของครูเอกเนี่ย เป็นการรีวิวแบบภาพรวมนะ มันจะไม่ลงลึกแบบตำแหน่งแบบที่รีวิว4ตัวนะครับแต่ว่ามันจะมีมุมมองที่พูดแบบกว้างๆมากกว่าแต่ถ้าเป็นการลงแบบ detail เนี่ยมันจะเจาะไปเลยว่าหน้าหลังเป็นยังไงประมาณนี้แล้วสะท้อนไปเรื่องอื่นได้ไหนบ้างยิ่งเรื่องความรักเรื่องการเงินอะไรพวกนี้ที่ชอบถามกันเยอะๆก็จะทำพอเอกจะทำถ้าเป็น4ตัวตัวเอกจะทำแบบเจาะตำแหน่งแต่ว่าแบ่งเชิงแบ่งโซนหน้ากับท้ายตรงกลางไม่ได้ทำนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ ความรักแล้วก็เรื่องของการเงินที่มันเป็น ที่ต้องการความ แตกออกมาเป็นเรื่องพิเศษนะครับก็จะพูดแค่นี้นะ อ่ะโอเคนะครับรู้แล้วมาที่มาเป็นยังไงแล้วมาดูการตั้งชื่อที่เวยตั้งชื่อว่าเส้นทางที่มั่นคงเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร ขอพูดเรื่องบุคลิกก่อนเรื่องที่มันอยู่สีตัวหน้าก่อนเพราะเดี๋ยวไอ้ข้างหลังจะพูดยาวแน่นะครับบุคลิกของ2415นะครับ มีลักษณะที่ นะสีตัวหน้านะหลังจาก08 06 09นะครับ อย่างแรกเลยใครเห็นครั้งแรกเนี่ยจะรู้สึกชื่นชอบชื่นชม เป็นคนที่ผิวขาวผ่องใสหน้าตายิ้มแย้ม อย่างนี้เลย คือเหมือนมีทุนมาก่อนมีทุนทั้งผู้ชายผู้หญิงอ่ะหน้าตาผ่องใสยิ้มแย้มดูอบอุ่น เข้าถึงคนง่ายนะครับเข้าถึงคนง่ายใครเห็นปุ๊บนี่ก็อยากเข้าใกล้เพราะเป็นคนที่ ดูอบอุ่นนะดูน่ารักนะครับทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนาะ แต่แล้วก็เป็นคนที่ท่าทางมั่นใจ ในตัวเองแล้วมีการวางตัวที่ดี เป็นลักษณะของคนที่เขาถ้ามองแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยหน้าตาถูกระเบียบ เข้า คือเวลาที่เราเวลาที่สมมติเราเป็นฝ่าย อะไรนะฝ่ายบุคคล เวลาใครมีสมัครงาน เราจะมองปุ๊บเราจะชอบคัดคนไอ้2415ก่อนเลย คือหน้าตาถูกระเบียบอะนึกออกใช่ไหม <laughs> ดูดีด้วยวางตัวดีด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้แบบว่าหลบหน้าหลบตามีความมั่นใจแต่ก็ไม่ได้มั่นใจจนเวอร์นึกออกไหมมันก็เป็นคือมันกลางๆอ่ะ มันกลายเป็นแบบว่า คัดมาอาจจะไม่ได้ แบบคล้ายๆแบบสายเสน่ห์สักพังเห็นปุ๊บต้องชายตามองแต่คือถ้ามองกวาดดีๆเนี่ยหรือว่าต้องคัดคนเนี่ยผ่าน คือถ้าสังเกตคืออาจจะไม่ใช่คนที่แบบเจอเห็นแล้วปุ๊บเนี่ยเตะตาทีแรกแต่เวลาที่แบบว่าอ่ะ ต้องเอาใครอยู่บ้างเนี่ยเขาจะเป็นหนึ่งในนั้นเสมอคือจะเป็นกลุ่มที่โดนเลือกเสมอ เพราะฉะนั้นหน้าตาดูเป็นมิตรแล้วมันดูกลางๆนะ นึกออกใช่ไหมครับกลางๆค่อนไปทางเชิงบวกเขาไม่มีโดนปัดตกแน่นอนคนหน้าตาประมาณเนี้ยท่าทางประมาณเนี้ย มีแต่คนเข้าหาแล้วก็มาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าบุคลิกแบบนี้ผมมองว่าถ้าใครไม่ได้ชอบความหวือหวาไม่ได้ชอบความที่แบบว่าต้องเตะตาสะดุดตาใครมากๆแต่ว่า ต้องการได้ทั้งสองอย่างด้วย ได้ทั้งดูดีระดับหนึ่งแล้วก็วางตัวได้ดีได้เนียบด้วย ระดับหนึ่งนะไม่ได้เนียบจ๋าไงนึกออกไหมก็ระดับหนึ่ง ผมว่าเนี่ยอยู่ง่ายครับอยู่ที่ไหนก็ได้บุคลิกแบบเนี้ย ได้หมดได้หมดนะครับนี่คือด้านหน้านะ ก็กลางๆถูกไหมแต่เป็นกลางๆที่ค่อนไปแบบ โอเคใครเห็นก็โอเคทั้งนั้นนะครับคราวนี้มาดูด้านหลังอันนี้สำคัญเพราะคนที่ขอมานะครับคุณตาเนี่ยใช้เลข2 1ท้าย ก็คือเขามีลักษณะหลายเบอร์มาให้ ผมช่วยวิเคราะห์ช่วยมองดูผมก็มองว่าผมชอบเลขเนี้ยไม่ต้องไปซื้อเลขไหนหรอก ที่ผมชอบเพราะว่าอะไรหนึ่ง เลยนะครับคนลงท้ายเลข5เอาเลข5ก่อนนะ50เนี่ยไม่ได้บอกว่าเป็นที่นิยมหรืออะไรคือผมไม่ได้อวยเลขนะ บอกไว้ก่อนจริงๆเลข5เนี่ยมันมีข้อเด่นข้อด้อย ข้อเด่นของมันก็คือ1มันพิจารณาตลอด2ทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนมีหลักมีเกณฑ์ แต่ว่า แล้วทำอะไรเนี่ยมันไม่ตึงเกินไปมันจะมีเลขตึงกว่านี้แต่เขาเนี่ยถ้าตึงเต็ม10ก็ได้8ยกเว้นกรณีที่แบบว่าอารมณ์คุมอารมณ์ไม่ได้ก็จะกลายเป็น9เป็น10ไป แต่แล้วจังหวะปกติอารมณ์ปกติเนี่ยก็คือเขาจะไม่ได้ตึงมากเขาจะมีเหตุผลตลอด ถ้าเหตุผลรับได้ก็โอเค นึกออกใช่ไหมครับถ้าเหตุผลรับไม่ได้แน่นอนว่าเฮ้ยต้องคุยกันต่อนะอะไรประมาณนี้ แต่ข้อด้อยก็คือ อย่างแรกเลยนะครับข้อด้อยก็คือ ไอ้ด้วยความมีเหตุผลนั่นแหละ <laughs> มันก็เลยตัดสินใจช้า ตัดสินใจค่อนข้างช้า คือถ้าจะแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยไม่เขาไม่จะให้คนปุ๊บปั๊บ สมมติให้ขับรถอะไรด้วยความเร็วเนี่ย ก็ประมาณ80เต็มที่ ก็ไม่ได้ช้านะ แต่มันไม่ได้รีบไงคือมันก็เหมือนคนขับรถเร็วสุดประมาณ80อะไรประมาณนี้ก็จริงๆอ่ะ80เร็วนะแต่แบบว่า เราจะรู้สึกว่า บางคนอ่ะพื้นอยู่ที่100พื้นที่120อะไรอย่างเงี้ยแต่คนนี้ก็คือปรับรถมา80ความเร็วประมาณนี้ไง ที่มัน control ได้อะแนวคิดเป็นคนที่แบบเลข5เนี่ยจะประมาณนี้ไม่ได้รีบไม่ได้เร่ง แล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหาเฉพาะหน้าเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะต้องฉุกคิดสักนิดนึงก่อน ซึ่งมันก็มีทั้งเด่นทั้งด้อยเกิดปัญหามันต้องแก้ไขเร็วๆ คนเลข5ท้ายมันอาจจะไม่ได้เร็วขนาดนั้น นะครับมันอาจจะไม่ได้เร็วขนาดนั้นมันอาจจะแบบ มีจังหวะให้คิดตึกตึกตึกนิดหนึ่งนะครับ แต่กลุ่มนี้ดันโชคดีเพราะว่า5ท้ายก็จริงแต่ตำแหน่งต่อมาเป็นเลข1คือเมื่อไหร่ที่ตัดสินใจได้เมื่อนั้นคือจัดการได้เลย พิจารณาปุ๊บทำปั๊บที่พิจารณาปุ๊บตัดสินใจปั๊บ คือจะไม่มีแบบว่ามาลังเลหรือมาจะหาช่องทางนู่นนี่นั่นไม่ ตัดสินใจปุ๊บเขามีแนวทางของเขาอยู่แล้วว่าจะต้องประมาณนี้ ถ้าเลือกแล้วแล้วมัน ลองใส่เสื้อสมมุติเหมือนเราเลือกเสื้อเราใส่เสื้อตัวนี้ชอบสีนี้ปุ๊บ ปั๊บเอามาสวมใส่พอดีเอาจบ แต่ถ้ามันจะมีอาการแบบนี้นะครับคือถ้าใส่ชอบสีนี้เลือกสีนี้นะเสื้อสไตล์นี้ใส่มาปุ๊บไม่ได้ เขาจะไม่ทู่ซีเอานะ เอาตัวนั้นเขาจะไม่เอาเขาจะมองว่ามีไซส์ที่มันพอดีไหม ถ้าได้พอดี ถึงจะเอา นึกออกใช่ไหมเรื่องมันจะน้อยลงเพราะมีเลข1ต่อให้คุณมีเลข5ท้ายแต่พอมันเป็น15ปุ๊บเรื่องมันจะไม่เยอะ เพราะคุณรู้แล้วว่าคุณเลือกแล้วมันจะต้องใช่สิ่งไหนใช่ยังไงแนวทางแบบไหน จึงผมถึงว่าเป็นคนที่มีแนวทางที่ค่อนข้างจะชัดเจน ในตัวเองระดับหนึ่งนะครับ ไอ้ชัดเจนแบบนี้ไม่ได้ชัดเจนแบบไร้ความยืดหยุ่นขนาดนั้นนะก็คือมันจะมีความยืดหยุ่นอยู่บ้าง นะครับซึ่งส่วนที่ขยายความยืดหยุ่นให้มันสามารถโฟลว์ออกไปได้อีกเนี่ยมันก็เป็นตำแหน่งต่อมาอีกตำแหน่งนึงคือเลข4สมมติว่าเขาได้แนวทางในวิธีการคิดแบบเนี้ยที่ต้องเป็นอย่างนั้นแบบนี้แบบนี้นี้นี้ เขาจะไม่เป็นคนที่จะต้องเอาแต่ตัวเขาเอง เท่านั้นคือมันมีโอกาส15นี้มีตัวเองเป็นหลักก่อนใช่จริงแต่เวลาที่จะไปถ่ายทอดให้คนอื่นนะเขาสามารถถ่ายทอดออกไปให้คนอื่นเข้าใจได้ง่าย รู้แหละว่าเป็นแนวทางที่เอ้ยคนนี้เก่งคนนี้ทำนู่นนี่นั่นได้ตลอดแต่เวลาที่เขาไปพูดหรือเขาไป connection กับใคร คนอื่นรู้สึกว่า พี่คนเนี้ย ก็ไม่ได้ถึงกับแบบเห็นเราแกไปคิดนู่นนี่นั่นนานนะแต่พอมาคุยกับเราเนี่ยหรือว่ามาถ่ายทอดอะไรแล้ว แกก็ไม่ได้เรื่องเยอะนะ ก็เข้าใจง่ายดี นึกภาพออกไหมครับ มันเป็นคนประมาณนี้ตัดสินใจไม่ได้เร็วไม่ได้ช้า แล้วก็ไม่ได้ไปเอียงไปทางคนอื่น แล้วก็ไม่ได้ ไม่เข้าใจคนอื่นนึกออกใช่ไหมคือไม่ตึงไปสุดแล้วก็ไม่หย่อน ไม่แบบตามใจใครแต่ก็ไม่ได้ว่าใคร ไม่ได้แบบว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้นู่นนี่นั่นของฉันอย่างเดียว นึกออกใช่ไหมก็มีของ เข้าใจสถานการณ์ด้วย แล้วทีเด็ดสุดก็คือตำแหน่งต่อมาเป็นเลข2พื้นฐานในการทำอะไร นอกจากเขาจะมีความยืดหยุ่นที่พอเหมาะพอดีแล้ว คำว่ายืดหยุ่นไม่ใช่เหลวเป๋วอะไรนะนึกออกใช่ไหมความยืดหยุ่นของผมคือ ก็แข็งพอสมควรแหละแต่ว่าความแข็งนั้นน่ะ มี limit ไงมีเลเวลของมันอยู่ แล้วก็สามารถเชื่อมโยงคนอื่นได้ดีแล้วแถมพื้นฐานเป็นเลข2ด้วยเขาทำสิ่งนี้เรื่อยๆแล้วเขามักทำอะไรกับคนได้ดี เลข2กับเลข8มีความคล้ายกันตรงที่ว่าเลข8ก็จะเป็นเน้นการบริหารคน เลข2เนี่ยก็จะเน้นการทำงานร่วมกับผู้คน ผู้คนต้องการยังไงอะไรแบบไหนเขาทำได้ดีมาก เป็นฝ่ายสนับสนุนที่ดี หรือถ้าเป็นผู้นำก็เป็นผู้นำที่มักจะแบบทำกับลูกน้องไปเรื่อยๆค่อยๆทำช่วยกันไป แล้วคนลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วลูกน้องจะรัก 2 4เนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเป็นอยู่ในตำแหน่งแถวเนี้ยมักจะโดนให้คนช่วยนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดแต่โชคดีว่ากลุ่มเนี้ยมันมี415อยู่ข้างหลัง พอมี415ข้างหลังปุ๊บมันก็มีความที่เป็นตัวของเขาเองอ่ะค่อนข้างจะเป็นคน มั่นใจในตัวเองแน่วแน่อยู่พอสมควรอยู่แล้ว เวลาที่จะช่วยใครก็ตามก็ในทิศทางที่ฉันกำลังวางไว้นะ ท่านจะช่วยเฉพาะเหตุผลที่มันเป็นของฉัน แต่อะไรที่มันแบบใครก็ได้มาเลยอันนี้ไม่ใช่ ผมถึงชอบเลขกลุ่มนี้เพราะว่ามันกลางๆดี มันไม่ดึงใครไปจนสุดโต่งแล้วมันก็ไม่ได้เหนื่อยมากแต่ถามว่ามันเหนื่อยไหม มันก็มีต้องคิดต้องพิจารณา แล้วมีต้องถ่ายทอดมีต้องทำงานร่วมกับคนอื่น มันเป็น สมมุติว่าคือเลขเนี้ยแบบภาพรวมนะถ้าเป็นอยู่ข้างหลังนะครับวิธีการจัดการตัดสินใจวิธีการลงมืออะไรเต็ม10อ่ะผมก็ไม่ได้ให้10นะ ผมให้8แต่ผมชอบความลงตัวของมัน ที่มันประมาณนี้แหละไม่ต้องไปตึงมากประมาณนี้แหละไม่ต้องไปหนักมากประมาณนี้แหละ ซึ่งไอ้คำว่าประมาณนี้ของผมคือมันอยู่ได้ยาวๆครับ มันอยู่ได้ยาวๆถ้ามันแต่ก็คล้ายๆกับว่าเมื่อไหร่ที่มันดาวลงเหมือนวิธีการจัดการมันดาวลงใช่ไหม เขาก็สามารถขยันขึ้นมา ให้มันอยู่ใน limit ที่เราพึงใจละ แต่เขาอาจจะไม่ใช่คนที่แบบว่า เฮ้ยพอมันขยันขึ้นมาแบบนึงแล้วพุ่งไปอีกให้ร่างกายตัวเองรู้สึกแบบต้องเครียดอ่ะเขาไม่ใช่อย่างนั้นไง เขารักษาสมดุลได้ดี นี่คือกลางๆมันจึงเหมาะคนที่หนึ่งทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วหรือเข้าใจชีวิตระยะหนึ่งแล้วเข้าใจตัวงานระยะหนึ่งแล้วถ้าเลขเนี้ยถ้าคุณมีเลขนี้สะท้อนอยู่นั่นคือคุณต่อยอดได้ยาวๆ ไปได้เรื่อยๆไม่ต้องคิดมากไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ทิ้งความตัดสินใจที่มันค่อนข้างจะเด็ดขาดมีแนวของตัวเอง เหมือนเราสร้าง area ไว้แล้ว area ของเราขนาดนี้ เราก็ทำ area นั้นคือดีที่สุดจะไม่ก้าวก่ายใครแล้วก็จะไม่ให้ใครมาล้ำเส้น นี่คือแนวของเลข2415ในมุมมองของครูเอกนะครูเอกว่ามันกลางๆดี กลางๆนี่มันเป็นทางคือจะบอกว่าเป็นทางสายกลางมันจะเป็นทางศาสนาไป คือมันเป็นทางมันเป็นกลางๆมันเป็น กลางๆที่อยู่แล้วอ่ะ ไม่ว่าคุณจะโลกจะเปลี่ยนไปยังไงคุณสามารถยืดหยุ่นได้ตามที่คุณเป็น ประมาณนั้นครับ เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นเลขที่พอเหมาะพอดีไม่ตึงไปไม่หย่อนไปนะครับอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านท้าย เรื่องเสริมต่อไปเรื่องความรัก ก็แน่นอนพอมันเป็นเลขนี้ก็แบบพอดี ไม่เวอร์วังไม่อลังการไม่โรแมนติกจ๋าแต่ก็ไม่เคยขาดเรื่องของการเติมความรักให้กันและกันให้กับผู้อื่นให้กับคู่ครองตนเอง แล้วก็ไม่ได้แบบว่าแบบโอ้โหเที่ยวอย่างเดียวเล่นอย่างเดียวสนุกเฉพาะเรื่องภายนอกอย่างเดียวก็ดูในเรื่องของการจัดการคู่ครองด้วยว่าใช้เหตุใช้ผลในการคุยกัน นึกออกใช่ไหมครับก็คือมันดูกลางๆอ่ะมันดูสมดุลดี นะครับแต่ยังบอกว่าเลขสมดุลเลขกลางๆเนี่ยหรือว่าที่ผมพูดไว้ในต้นคลิปว่าเลขแบบเนี้ย มันไม่ได้เหมาะกับเป็นการกระตุ้นอะไรสักอย่างอ่ะมันเป็นเหมาะกับการที่แบบว่าเราจะ control อะไรให้มันอยู่พอดีพอดี ให้มันไม่ต่ำเกินไปไม่สูงเกินไปทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องทุกอย่างนะครับผมเลยมองว่าถ้าพูดถึงระยะยาวความมั่นคงยาวนานในเรื่องของความรักเนี่ย ถ้าคู่นี้นะตั้งแต่เริ่มก็ดูลงตัวแล้วอยู่ด้วยกันก็พยายามปรับให้มันลงตัวตลอด คือจะไม่แบบว่าตึงไปจะไม่หย่อนไปอยู่ตลอดเวลาความรักมันเลย มั่นคงยาวนาน ประมาณนี้ นะครับแรงดึงดูดก็ไม่ได้ดึงดูดขนาดดึงทุกคนเข้ามาก็คือดึงเฉพาะสิ่งที่เอ้ยคนนี้เราชอบนะแล้วก็ไปเปิดใจอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะนี่คือเรื่องความรัก โอ้ยพูดนานไปนิดเสียงแหบเลยต่อไปเรื่องสุดท้ายเรื่องของการเงิน แน่นอนว่าวิธีการหาเงินไม่ได้หวือหวาครับ แต่เขาเหมือนหาเรื่อยๆหาไม่หยุด อยากได้อย่างนี้ก็หาแบบนี้ช่องทางแบบนี้คือมันมาเรื่อยๆไม่ได้มาแบบตุ้ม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 แบบถูกหวยทุกงวดอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบนั้น คือถ้าเป็นลักษณะของการถูกรางวัลอะไรพวกนี้ ก็คือ เดือนนึงอาจจะถูกเดือนเว้นเดือนหรือ2เดือนเว้นเดือน ถือว่าบ่อยนะเพราะบางทีตัวผมเองขนาด ซื้อสลากกินแบ่งทุกทั้งเดือนทั้งปีถูกแค่งวด2งวด <laughs> แต่นี่คือก็มีมาสม่ำเสมอเหมือนเราหารายได้ครับ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเก็บหอมรอมริบได้ดี จะบอกว่ามัธยัสถ์ไม่ถึงขนาดนั้นก็มีใช้จ่ายไปบ้างนะครับเรื่องการหานี่ก็กลางๆคืออยู่โซนเขียวตลอดอ่ะ สมมุติว่าเดือนนี้ตั้งเป้าหาเงินได้สัก 300,000 400,000 ก็หาได้ 300,000 400,000 อาจจะมีข้ามไปบ้าง 400,000 นิดๆ 400,000 บางเดือนอาจจะได้พุ่งไป 500,000 อะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมครับก็จะประมาณนี้คือจะไม่กล้ากระโดดไปแบบได้เป็นล้านก็ไม่มีแบบนั้น แต่เขาหาได้ระดับเนี้ยอยู่เรื่อยๆอยู่ทุกเดือนอยู่ทุกเดือน มันก็เลยสามารถบริหารจัดการการเงินได้ง่าย ถ้าถามเรื่องของความสมดุลในเรื่องของการเงินนะผมว่าน่าเป็นเลขสมดุลที่เต็ม10ผมให้10นะเรื่องของการสมดุลนะ แต่ไอ้จำนวนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะหรอกแต่มันสมดุลภาพรวมเอาที่แบบมองกว้างๆจริงก็ให้สัก9แล้วกัน แต่ถ้าแบบเอาสมดุลเอาพอดีอะไรเงี้ยให้เต็ม10แต่ถ้าแบบบางคนก็ชอบแบบเงินเยอะๆนะอะไรเงี้ย ให้9แล้วกัน นะครับอ่ะนี่คือ ทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับที่ขอเข้ามาทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับผม ก็ น่าจะตอบโจทย์นะครับคุณตาได้ไม่มากก็น้อยนะก็ลองพิจารณาดูว่าชอบไหมซึ่งคุณตาก็มีเบอร์นี้อยู่แล้วนะก็น่าจะชอบเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกด้วยครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นติดตาม ครูเอกทุกวันนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูเอกนะครับแล้วพรุ่งนี้เจอกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ